ไว้สัก5 นาที สูตรคุณนาย3ปนะครับวันนี้เราหมักด้วยเหล้าจีนนะครับหอมมากเลยครับ รับประทานนะครับ ครับ วันนี้ ก็จะทำ หมูอบโอ่ง นะครับ พาลูกๆแล้วก็คนงานที่มาทำงานที่บ้านนะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับขั้นตอนของการทำหมูอบโอ่งนะครับว่า เรามีเครื่องปรุงอะไรนะครับมีขั้นตอนในการทำยังไงนะครับ อันแรกเลยนะครับเดี๋ยวเราจะต้องหมัก นะครับเนี่ยเราได้หมู นะครับก็จะเป็นพวกคอหมู ซี่โครงนะครับ พวกหูหมูแล้วก็เนี่ยครับสุดยอดพิเศษของการอบโอ่งก็คือ หางนะครับหางหมูวันนี้ได้มาหลายชิ้นนะครับ ก็เดี๋ยวมาตำเครื่องสำหรับการหมักก่อนนะครับ สำหรับเครื่องปรุง นะครับที่ใช้ อันแรกเลยนะครับก็จะเป็น เม็ดพริกไทยนะครับวันนี้เราจะมาโขลกเองเลยนะครับ อันนี้จะเพิ่มความหอมเผ็ด นะครับ ครับก็จะเป็นกระเทียมนะครับ ตำกระเทียมเพื่อ จะหมักหมูนะครับ ก็ใส่เยอะพอสมควรนะครับ ผมแกะมาประมาณ2 หัว นะครับจะแบ่งไว้ตำ น้ำจิ้ม1 หัวแล้วก็ เอามาทำ หมักหมูนี่อีกประมาณ1 หัวหลายกีบอยู่นะครับ กระเทียมของดีศรีสะเกษเราครับ เป็นกระเทียม จาก ตำบลซำอำเภอเมือง นะครับ ก็ คุณลุงที่ปลูกนะครับผมไปดูที่สวนแกครับแกปลูกแบบ เป็นกระเทียมอินทรีย์เลยนะครับ ตอนนี้ก็ เอามาเก็บไว้ที่ใช้ที่บ้านนี่ก็มาแขวนไว้ หลายเดือนแล้วนะครับเนี่ย 4-5 เดือนนะครับยังไม่ฝ่อเลยครับใช้ได้เลยครับ น่าจะเก็บได้เป็นปีเลย ต่อไปครับสำคัญครับเพื่อเพิ่มความหอมอีกก็คือรากผักชีนะครับ ครับ เพิ่มความนัวนะครับใส่เกลือเข้าไปสักเล็กน้อยนะครับ ประมาณปลายช้อนแค่นั้นนะครับ ครับ ซีอิ๊วขาวนะครับ ครับก็ เพิ่มซอสถั่วเหลืองไปอีกนิดนึงนะครับ ประมาณสัก1ช้อนนะครับผมประมาณเอา นะครับทีนี้สูตรพิเศษครับ เป็นเหล้าจีนนะครับผมจะใส่เพิ่มความหอมแล้วก็ นะครับ รสกลมกล่อมขึ้นนะครับเหล้าจีนไม่ใส่เยอะนะครับใส่ประมาณครึ่งช้อนนะครับ นี่เป็นสูตรพิเศษเลยนะครับหอมแล้วครับ ครับตัวนี้คือ น้ำหมัก หมู ที่เราจะอบโอ่งนะครับหอมแล้วครับ แล้วก็ หมูที่เราเตรียม หั่นเป็นชิ้นสำหรับย่างไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะหมักด้วยเครื่องปรุงนะครับที่เราเตรียมมา ทั้งหมดนะครับ เราจะใช้เวลาในการหมัก หมูไว้ประมาณ 20 ถึงครึ่งชั่วโมงนะครับ 20 ถึง 30 นาทีก็แล้วแต่ชอบนะครับให้มันเข้าเนื้อดีนะครับ ถ้าใครรีบก็ 15 นาทีก็พอได้ครับ แต่จะให้ดีนะครับตามสูตรที่ทำแล้ว มันหมักแล้วเข้าเนื้อหอมพอดีเนี่ยใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงครับ ใช้เวลาสักนิดหนึ่งนะครับ นี่ครับเนื้อ แค่เราหมักอย่างนี้ก็เริ่มหอมแล้วครับ ครับจะทิ้งไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงครับ เรียบร้อยครับ นะครับเรา ได้เติม เตาถ่านเข้าไปเพิ่มนะครับแล้วก็ได้ กลับด้าน นะครับหมูตอนนี้ครบ 45 นาทีนะครับมาดูกันครับ ครับ ตัวเก่าที่ย่างไว้ก็เหลืองสวยแล้วนะครับส่วนตัวที่เข้าใหม่ก็เริ่มเหลือง ครับ ตอนนี้เราจะเอาไปทานก่อนนะครับ ซี่โครง สวยนะครับ เนื้อสวยเลยครับ ครับตอนนี้เราจะไปทานก่อนนะครับ ครับนี่ครับสีสันครับ ก็คง อบต่ออีกสัก5 นาทีนะครับ ให้มันสุกทั่วกว่านี้นะครับ ก็จะเหลือสัก5 นาที ครับก็มะนาวปลูกใส่ วงท่อไว้ แค่ต้น2ต้นนะครับก็ได้กินทั้งปีนะครับออกลูกออกดอกกันทั้งปีนะครับดูครับวันนี้ก็จะมาเก็บไป ทำน้ำจิ้มหมูอบโอ่งนะครับดูนะครับลูกครับ ดกนะครับ ก็ได้กินทั้งปีครับเดี๋ยวจะเอาไป ทำหมูอบโอ่งกินนะครับไปก็จะเป็นขั้นตอนของการทำน้ำจิ้มสูตรเด็ดของเรา นะครับ น้ำจิ้มนี้เราจะใช้น้ำจิ้มพริกสด นะครับเราก็เตรียมนะครับจะมี พริกสด นะครับมีกระเทียม มีรากผักชีนะครับมีมะนาว นะครับแล้วก็ เป็น น้ำตาลโตนด 100% นะครับมาใส่ นะครับแล้วก็เราจะเติมเกลือเข้าไปนิดหน่อยนะครับ ครับมาดูขั้นตอนนะครับ อย่างแรกเลยนะครับเราก็จะ กระเทียมใส่ประมาณ1หัว นะครับ ครับรากผักชีนะครับ นี่เป็นน้ำจิ้มหมูนะครับรส เผ็ดเปรี้ยว สูตรนี้เผ็ดเปรี้ยวนะครับ เป็นพริกขี้หนูสวนนะครับที่เก็บมาจากสวนคุณนาย3ปของเรานะครับ ก็ความเผ็ดก็แล้วแต่เราชอบนะครับ เผ็ดน้อยเผ็ดมากนะครับผม ทานเผ็ดกันนะครับก็ใส่เยอะนิดนึง ครับ ก็ใส่ เกลือไปนิดหน่อยนะครับ ประมาณ1ช้อนนะครับ นะครับน้ำตาลโตนดแท้เลยนะครับตัวนี้ ก็ เพิ่มความหวานเข้าไปนิดหน่อย ครับตัดด้วยรสเปรี้ยวนะครับ ครับผักชีฝรั่งนะครับ แล้วก็ตามด้วยผักชีครับสักเล็กน้อยครับ คนไปนะครับเดี๋ยวต้องเติมน้ำปลาอีกสักเล็กน้อยครับ เรียบร้อยครับน้ำจิ้ม หมูอบโอ่งสูตรคุณนาย3ปครับ เดี๋ยวมาทานด้วยกันครับ นะครับหอมมากเลยครับ เรามาทานนะครับ ชิมดูก่อนนะครับน้ำจิ้มที่ทำไว้เป็นยังไงรสชาติ กลิ่นเหล้าจีนมันออกหอมมากจริงครับ อร่อยครับ สูตรนี้ใช้ได้ครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ต่อท่านนะครับก็ได้โปรดนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่ให้ท่านพลาด คลิปดีๆจากสวนคุณนาย3ปในโอกาสต่อๆไปครับขอบคุณทุกท่านครับ